ครับผมสวัสดีครับผมสิงห์ตะแกรงซิ่งรถเกี่ยวคูโบต้าครับ วันนี้ก็แพ็คเตรียมส่งลูกโรลเลอร์นะครับลูกปืน2ตลับเป็นล้อแม็กนะครับใส่ DC 95ครับลูกค้าสั่ง12ลูกครับนี่ฮะ ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ดีใช้ทนแน่นอนครับ เสียงตอบรับเหมือนกันครับว่าเป็นงานที่ทนมากๆครับ นี่ครับ ก็วันนี้ก็แพ็คจัดส่งให้นะครับผม ลูกค้าค่อนข้างที่จะจัดชุดใหญ่ครับโรลเลอร์12ลูก แล้วก็ราวตู้เบา แล้วก็ ชุดยกฝาตู้2นิ้วครับบอกว่าปีนี้จัดหนักจัดเต็มครับ วันนี้ก็ แพ็คเตรียมจัดส่งให้นะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับ โรลเลอร์ก็ลูกละ 1,550 บาทรวมส่งเก็บปลายทางครับเป็น โรลเลอร์ล้อแม็กนะครับ5ก้านครับ นี่ครับ เป็นงานมาจากจีนนะครับผม นี่ครับอัดจาระบีได้ 100% ครับ ตัวนี้ครับ ลูกปืน2ตลับนะครับ เดี๋ยวซีลก็ค่อยตามมานะครับ เดี๋ยวสั่งซีลเข้ามาขายด้วยครับเพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าสอบถามเรื่องซีลมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักครับ จะสั่งของเข้ามานะครับ เพราะว่าลูกค้าแจ้งมาว่าซีลค่อนข้างที่จะทนนะครับ ใส่กับโรลเลอร์ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับผม นี่ครับ งานเนียนๆแบบนี้เลยครับผม โอเคครับผมวันนี้สวัสดีครับ